มาซะพี่น้องเอ้ย อากาศแบบนี้นะคะ มากินซุปๆนะคะ แม่พอหลานน้อยไม่อยู่เลยต้องจัดเลยค่ะพี่น้อง เพิ่มพลัง energy นะคะ ส้มตำเผ็ดๆค่ะ อือหือ นะผัก กินคนเดียวสบายๆกับพี่น้องแซ่บๆมาเด้อ เอออยากเฮ็ดให้ลูกกินแต่ก็บ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยลูกมากก็ได้ อืม มีหลานน้อยจังซี่ล่ะยุ่งยากอยู่ อ่ะทำหมักหมูไก่เอาไว้เรียบร้อยแล้วเที่ยวหน้ามาจะได้กินง่ายๆ มันฉุกเฉินบ่ได้ไปซื้อกับเขาวพี่น้องเอ้ย พยายไม่เพิ่งไปซื้อกับเขาว นี่นะคะมาโอ้ยโอ้ยไซมอนพี่น้องทั้ง ทั้งทอดทั้ง ต้มอ่ะ มีลำแกะด้วย มากินกันเด้อพี่น้องแซ่บๆมามาเดี๋ยวค่อยเจอกันไลฟ์สดนะคะ โอ้ผสมมีความสุขอย่างนี้ครับพี่น้องเอ้ยนะเฮ็ดอยากยังกินยังก็กินสบายพี่น้องบ่มีผู้ใดแย่งนะคะนี่แหละโอ้แซ่บๆพี่น้องข้าวมันไก่เมื่อวานยังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวกินต่อ มาเจอกันจ้าพี่น้องแซ่บๆเด้อ